ที่นี่หมู่บ้านใหม่ศรีอุบลค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อพยพมาจากอีสานค่ะ มาทำกินอยู่ที่นี่เพราะที่นู่นน้ำท่วมค่ะเราก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ลพบุรีนี่ค่ะ เวลาหน้าแล้งก็แล้งมากเลยค่ะ แต่ก่อนทำนาแค่ครั้งเดียวค่ะ ปีละครั้งเพราะเราใช้น้ำจากน้ำฤดูฝนอย่างเดียวค่ะ
เคยบางครั้งฝนทิ้งช่วงก็ทำให้ผลผลิตของเราขาดจากตรงนั้นไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ณ บ้านใหม่ศรีอุบลจังหวัดลพบุรี ชาวบ้านต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำมายาวนาน ทั้งการอุปโภคบริโภคและการทำเกษตรกรรม จากปัญหาขาดแคลนน้ำ ราษฎรบ้านใหม่ศรีอุบลร่วมใจกันเขียนฎีกาขอพระราชทานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำถึงในหลวงรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำวังตะโกไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของเฮาทุกหลังคาเรือน ปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ดีจากที่เคยแห้งแล้งมาปีนี้ก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดนาปังได้เฮ็ดนาปีทุกครัวเรือนนะครับดังนั้นก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮานะครับได้ผลผลิตสมบูรณ์เด้อครับพี่น้อง
โครงการอ่างเก็บน้ำวังตะโกเกิดขึ้นตามพระราชดำริเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้งเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้แก่ฝายบ้านใหม่ศรีอุบล
คือเริ่มต้นจากความเดือดร้อนของชาวบ้านเราหาที่พึ่งตามสายทางไม่ได้คือตามขั้นตอนไม่ได้นั่นแหละเราถึงต้องเขียนฎีกาเพื่อขอพระราชทานความช่วยเหลือจากท่าน
และแล้วฝันของชาวบ้านก็เป็นจริงแหล่งน้ำสู่ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อหยาดน้ำหลั่งไหลจากฟ้ากลายเป็นสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณชาวบ้านเริ่มมีน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตวันนี้บ้านใหม่ศรีอุบลมีความเปลี่ยนแปลงทุกครัวเรือนมีน้ำใช้เพียงพอ
เราใช้น้ำจากอ่างวังตะโกค่ะ พระเจ้าอยู่หัวร10ทรงประทานมาให้พวกเราค่ะ แล้วพวกเราซาบซึ้งอย่างยิ่งที่มีอ่างค่ะ พวกเราก็ทำนาได้กินข้าวได้มีข้าวกินค่ะ หน้าแล้งเราก็ได้ทำนาทำข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ พอได้กินพอได้ใช้ค่ะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวนี้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมอบอาชีพ มอบความหวัง มอบโอกาส ทำให้พวกเรามีอาชีพทางเลือก สร้างคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นครับผม ว่าไงยายบัวพันธุ์ปีนี้ผลผลิต
โอ้ยก็น้ำมันดี ปีนี้ตั้งแต่เขามีเขื่อนกักเก็บน้ำไว้เฮ็ดนาก็ได้ดี ปีนี้ผลผลิตดี
แล้วน้ำก็เยอะ เพราะว่าเราได้เขื่อนพระราชทานมาใหม่ แล้วปีนี้คิดว่าจะทำนาปังต่อเลย
ปีนี้ก็ดีค่ะ ได้ใช้หนี้ไหมค่ะ มันก็บ่แล้งนะคะ จากที่ได้เขื่อนพระราชทานของพระองค์ท่านมาเด้อค่ะ
เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้พระราชทานอ่างเก็บน้ำตัวนี้มา เราก็ต้องช่วยกันดูแลให้สมกับที่ท่านได้มอบหมายอ่างเก็บน้ำนี้ให้เราใช้ประโยชน์
อ่างเก็บน้ำวังตะโกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงไม่ใช่เพียงแหล่งน้ำ แต่คือสายธารแห่งพระราชหฤทัยที่ยังความอยู่ดีมีสุข ให้ราษฎรใต้ร่มพระบารมี ตราบนานเท่านาน